สวัสดีครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับอ่ะคราวนี้ครับข้อที่สองลูก y เท่ากับห้าลบ x โจทย์ของเราคือต้องการอะไรนะต้องการ เขียนกราฟของฟังก์ชันพร้อมทั้งหาจุดตัดแกน x และแกน y ใช่ไหมครับอ่า ก็ไปเลยครับหาอะไรลูก หาจุดตัดแกน x อ่าหาจุดตัดแกน x หาจุดตัดแกน x ครับให้อะไรลูกหาจุดตัด แกน x ให้อะไรเอ่ยให้ y เท่ากับศูนย์ซะก็จะได้ศูนย์เท่ากับห้าลบด้วย x เพราะฉะนั้น x เราเท่ากับอะไรลูก เท่ากับห้าก็จะได้พิกัดออกมาเพราะฉะนั้นพิกัดคืออะไรครับ x ห้า y ศูนย์ใช่ไหมลูก ต่อไปหาจุดตัดแกนอะไรลูก หาจุดตัดแกนอะไร หาจุดตัดแกน y ก็หา จุดตัดแกน y ก็ให้อะไรครับให้อะไรลูก ให้ x เท่ากับศูนย์ซะก็จะได้อะไรครับ y เท่ากับห้าลบด้วยศูนย์ก็จะได้ y เท่ากับอะไรลูก y เท่ากับห้าเพราะฉะนั้นพิกัดเราคือ x ศูนย์ y ห้าใช่ไหมครับจากนั้นก็นำไปเขียนอะไรลูก เขียนกราฟเก่งมากเออใครเก่งครับเออครูเพราะครูพูดอยู่คนเดียวนะครับ เขียนกราฟ เออเขียนกราฟ แนวตั้งคือแกน y แนวนอนคือแกน x อ่าพอดกราฟครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าพอแล้วมีถึงห้าอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลบหนึ่งลบสองลบสามลบมีถึงอะไรครับมีลบป่ะไม่มีโอเคเอาเอาแค่นี้ลบหนึ่งอ่าไม่ใช่ ลบหนึ่งลบสองอ่าลบสาม ตัวแรกครับ x เป็นอะไรลูก ตัวแรก x เป็นห้า y เป็นศูนย์อยู่ไหนครับ อยู่นี่ลูก x ห้า y ศูนย์ ต่อมา x เป็นศูนย์ y เป็นห้าอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงนี้จากนั้นก็ลากเส้นตรงเชื่อม สองจุดนี้ให้ได้กราฟเส้นตรงนั่นเองก็เสร็จสิ้นแล้วนี่ก็คือลักษณะกราฟของอะไรเอ่ยของ y เท่ากับห้าลบ x นั่นเอง ง่ายไหมครับเรื่องนี้ ง่ายเออง่ายดีแล้ว ถ้าไม่ยากละดีที่สุดเนาะ ใช่ไหมครับ อ่ะคราวนี้มาดูตัวอย่างต่อมาครับลูก ตัวอย่างที่สองครับให้เขียนกราฟของ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย เท่ากับหนึ่งและตรวจสอบด้วยว่าเอ้ยจุด พิกัดสอง หนึ่งเนี้ยมันอยู่บนกราฟ กราฟเส้นตรงนี้หรือเปล่าเนาะ อ่ะขั้นแรกก่อนให้เขียนกราฟของเส้นตรงจะเขียนกราฟของเส้นตรงก็ต้องรู้จุดอะไรฮะจุดตัดโอเคตัดให้ขาดเลยชับชับชับอ่ะจุดตัดครับก่อนอื่นอันแรกเลยก็หาจุดอะไรครับ หาจุดตัดอ่าหาจุดตัดก่อนหาจุดตัด ของเส้นตรง หาจุดตัดของ เส้นตรงก็หาเลยครับก็ให้อะไรก่อนเลยลูกให้ x เท่ากับ ถ้า x เท่ากับศูนย์แสดงว่าหาอะไรหา y อ้าว งั้นจะหาจุดตัดแกน x ก่อนนะก็ให้อะไรลูกให้ y เท่ากับศูนย์จะหาจุดตัดแกน x ก่อนนะ ให้ y เท่ากับศูนย์ก็จะได้อะไรครับได้ สอง เอ็กซ์ ลบกับสามคูณด้วยศูนย์เท่ากับหนึ่ง ลบสามคูณศูนย์ก็ได้อะไรลูกได้ศูนย์เนาะก็จะได้ สอง เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้น x เราคือหนึ่งส่วนอะไรครับ หนึ่งส่วนสองตอนนี้ได้จุดตัดแกน x เรียบร้อยแล้ว x เป็นอะไรลูก x เป็นหนึ่งส่วนสอง y เป็นศูนย์ครับต่อมาหาจุดตัดแกนอะไรครับหาจุดตัดแกน หาจุดตัดแกน ฮัลโหลลูกหาจุดตัดแกน โอเคครับไม่พูดดีกว่าครับโอเคครับให้ x เท่ากับศูนย์เลยแล้วกันครับให้ x เท่ากับศูนย์ให้ x เท่ากับศูนย์แสดงว่าหาจุดตัดแกนอะไรเอ่ยหาจุดตัดแกน y เก่งมากอ่าให้ x เท่ากับศูนย์ได้เลยลูกได้สองคูณศูนย์เท่ากับลบสาม y เท่ากับหนึ่งอ่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเท่ากับอะไรวะอ้าวเขียนผิดแล้ว สองคูณศูนย์ ลบสามคูณอะไรครับคูณ y เท่ากับอะไรเอ่ยหนึ่ง สองคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ได้ลบสาม y เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้น y เราคือลบหนึ่งส่วนอะไรลบลบหนึ่งส่วนสามตอนนี้ก็ได้จุดตัดแกน y เรียบร้อยแล้วคือ x เท่ากับศูนย์ y คือลบหนึ่งส่วนสามใช่ไหมครับจากนั้นก็ไปอะไรลบไปพอต ไปพอตกราฟเก่งมาก พอตกราฟเสร็จแล้วก็จะตรวจสอบให้ดูว่าไอ้จุดสองหนึ่งเนี้ยมันอยู่บนกราฟหรือเปล่าโอเคเนาะตอนนี้เราได้จุดตัดออกมาเรียบร้อยแล้วอ่ะคราวนี้ครับไป ไปเขียนกราฟกัน แกนนอนคือแกน x แกนตั้งคือแกน y โอเคนะครับต้องจำไว้ให้ดีนะ อ่า คราวนี้ครับ เรามีอะไรบ้างล่ะเนี่ยมีหนึ่งส่วนสอง มีหนึ่งส่วนสองแล้วก็มีอ่ามีไม่เยอะ เพราะฉะนั้นคุณจะแบ่งสเกลออกเป็น อ่ะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบหนึ่ง ลบสองพอละ อันแรก x เป็นอะไรลูก x เป็นหนึ่งส่วนสอง y เป็นศูนย์ x หนึ่งส่วนสอง y ศูนย์อ่า x หนึ่งส่วนสองก็ตรงอะไรเลยครับตรงนี้เลยอ่า x หนึ่งส่วนสอง y ศูนย์ ต่อมาอะไรครับ x ศูนย์ y ลบหนึ่งส่วนสาม x ศูนย์ y ลบหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสาม ก็แบ่งลบหนึ่งออกเป็นกี่ส่วนครับสามส่วน x ศูนย์ y ลบหนึ่งส่วนสามอ่าประมาณนี้แล้วกัน จากนั้นก็ ลากเส้นตรงครับ ปื้อ โอเค อันนี้คือเส้นตรง y เท่ากับ y เท่ากับอะไรครับ สอง x อ่าไม่ใช่ละ อันนี้คือเส้นตรง ลบ สอง x ลบ สาม y เท่ากับหนึ่งอ่ะ ลบ สอง x ใช่ไหมวะ อ่ะไม่ใช่ สอง x ลบ สาม y เท่ากับหนึ่งเขียนใหม่ฮะ เส้นตรงนี้คือเส้นตรง สอง x ฮะลบ สาม y เท่ากับหนึ่งหรือถ้าเขียนใหม่หรือ เขียนใหม่ฮะ มันก็คืออะไรฮะ สาม y เท่ากับ สอง x บวกหนึ่งหรือ y เท่ากับ สอง x บวกหนึ่งส่วนด้วยอะไรหรอ ส่วนด้วยสามนั่นเอง นั่นเอง อ่ะคราวนี้ครับจะตรวจสอบว่าเฮ้ยไอ้จุดเมื่อกี้เนี้ยที่เขาให้มาจุดสองหนึ่งอยู่บนกราฟหรือไม่ก็แทนค่าหรอก ตรวจ สอบว่า จุด สองหนึ่งอยู่บนกราฟหรือไม่ก็แทนค่าแทนค่าอะไรล่ะแทนค่า x เท่ากับสอง y เท่ากับหนึ่งในสมการดูซิว่ามันเท่ากันไหมถ้าเท่าก็แสดงว่าอยู่นั่นเองก็จะได้เลยครับ สองคูณด้วยสองลบด้วยสามคูณกับหนึ่งเท่ากับหนึ่งจริงไหม หนึ่งเท่ากับหนึ่งจริงก็แสดงว่าจุดสองหนึ่งนี้มันอยู่บนกราฟนี้นั่นเองแค่นั้นเองครับจบแล้วสำหรับเรื่อง ฟังก์ชันเชิงเส้นหรือกราฟ สมการเส้นตรงนั่นเอง สำหรับวันนี้ครูก็ต้องกล่าวคำว่า สวีดัสสวัสดีสำหรับลูกๆม ห้าครับสวัสดีครับ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย